สวัสดีค่ะ วันนี้พี่น้อยจะพามาทำต้มกระดูกอ่อนหมูผักกาดดองกันนะคะ นี่เลย เราก็หั่นหมูล้างหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์ของเราก็นี่เลยค่ะ ผักกาดดองซีอิ๊วขาว น้ำตาล กระเทียม แล้วก็ซุปคนอร์1ก้อนนะคะ นี่ผักกาดดอง เราได้ทำการล้างความเค็มออกแล้วนะคะ ล้างด้วยน้ำร้อนล้างหลายๆรอบเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ความเค็มมันจะได้ไม่เค็มมากเวลาเราต้มนะคะ พี่น้อยก็ล้าง 4-5 รอบนะคะ แล้วก็เอามาหั่นเตรียม ที่จะทำต้มผักกาดดอง ทำซุป กันร้อนๆนะคะ อร่อยทาน กับข้าวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ ซุป นี่เลยผักกาดของเรานะคะ หั่น ชิ้นประมาณพอคำนะคะ นี่ หั่นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้หมูของเราก็ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่กระเทียมเราก็เตรียมพร้อมแล้ว นี่อุปกรณ์ของเราก็ทำง่ายๆนะคะ การทำ ต้มซี่โครงหมูผักกาดดอง ไม่ได้ยากเลยนะคะ เราก็เอากระเทียมมา ตำพอแหลกนะคะ ไม่ให้ละเอียดมากนะคะ เพราะว่ากระเทียมจะช่วยเพิ่มรสชาติ กลมๆหอมอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ นี่เลย พอเราตำกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตั้งน้ำให้ร้อนก่อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไปต้มค่ะ ต้มกระเทียม นี่พอน้ำเราเดือดแล้วนะคะ หมูนี่ล้างให้หลายรอบเลยนะ เพราะว่า เผื่อเราต้มแล้วมันจะทำให้น้ำ ซุปของเรานะไม่ข้นมากนะคะเนี่ยพี่น้อยก็พอน้ำเดือดแล้วพี่น้อยก็ใส่ หมูลงไปนะคะหมูที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ หรือว่าใครสะดวกจะเอาไปลวกก่อนก็ได้นะคะ แต่พี่น้อยไม่ได้ลวกนะคะ พี่น้อยจะมาต้ม ล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่เกลือลงไปเลยนะคะ ใส่เกลือลงไป แล้วก็ใส่คนอร์ก้อนนะคะ สูตรของพี่น้อยน้ำไม่ข้นนะคะ เพราะว่าพี่น้อยล้างหมูอย่างดีล้างผักอย่างดี นี่พอนั้นเราก็ตักช้อนฟองออกนะคะ ตักช้อนฟองออก ช้อนฟองออกไปเรื่อยๆนะคะ จนฟอง หมดนะคะ นี่เลย น้ำซุปของเราน้ำก็ยังใสเหมือนเดิมนะเพราะเราตักช้อน น้ำฟองที่มีคราบเลือดอะไรออกแล้วนะคะ นี่เลยตอนนี้พอตักช้อนเสร็จพี่น้อยก็จะใส่ผักกาดดองเลยนะคะ ที่เตรียมหั่นไว้แล้วนะคะ นี่เลยใส่ผักกาดดองเราเข้าไปนะคะ นี่เลย ลงไปนะคะ คนให้มันเข้ากัน แล้วพี่น้อยก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ พี่น้อยทิ้งสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถกดเข้าไปดูสูตรอัตราส่วนผสมได้เลยนะคะ พี่น้อยก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลไม่ขัดสีนะ เพื่อนๆสามารถใส่น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ นี่ใส่แล้วก็ปิดฝาไว้แล้วมาเปิดดูนะคะว่า หมูของเราสุกหรือยัง พอรับประทานได้หรือยังนะคะ นี่เราก็คน สีสันน่ารับประทานนะคะ น้ำไม่ขุ่นนะคะ น้ำต้มกระดูกอ่อนซี่โครงหมูเรา น้ำไม่ข้นนะคะ นี่พี่น้อยชิมดูรสชาติใช้ได้ยัง โอเค รสชาติใช้ได้ สีสันสวยงามนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ นี่เลย ตักให้ดูนะคะ ผักกาดดองสีสันสวยงามนะคะ นี่ น้ำเดือดเสร็จเรียบร้อย นี่ พี่น้อยก็จะตักใส่จานนะคะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำซุปของเราไม่ขุ่นรับรองเลยสูตรนี้ไม่ขุ่นนะคะ ถ้าเราทำความสะอาดผักแล้วก็หมูของเราให้ดีนะคะ นี่เลยตักมาใส่จาน ใครจะใช้เป็นซี่โครงหมูก็ได้นะคะ อันนี้พี่น้อยใช้เป็นกระดูกอ่อนหมูนะคะ เพราะว่ามันจะมีส่วนเนื้อเยอะนะคะ เพราะพี่น้อยชอบกินหมูนะคะ นี่เลย ตักใส่ถ้วยพูนๆเลยนะคะ นี่ทำเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ นี่เลย สีสันน่ารับประทานไหมคะ นี่ นี่ตักออกใส่เรียบร้อยเห็นไหมคะ น้ำซุปของเราน่ารับประทานไหมคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เผื่อมีคลิปใหม่ๆ พี่น้อยจะมาทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ